สวัสดีครับ มี2สิ่งนี้นะครับ วัวกินฟางแน่นอน เดี๋ยวไปดูเลยครับว่า2สิ่งนี้คืออะไร ตัวแรกก็คือลำนะครับ หรือฮัมเนี่ยนะครับนี่ แล้วก็ตัวที่2เป็นกากน้ำตาลครับ กากน้ำตาลก็ผสมน้ำนะครับ ใส่ไปประมาณถ้วยนึงครับแล้วก็ผสมน้ำครับ แล้วก็คนๆนะครับ จะเป็นสีนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าผมทำยังไงว่าให้วัวกินดีนะครับ ผมจะเอาวัวออกมานะครับตรงนี้ ปล่อยออกมา แล้วก็เล็มหญ้าอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูครับ ว่ากินฟางดีขนาดไหนครับ เป็นวัวชุดนี้นะครับ บางตัวก็ยังอยู่ในคอกอยู่ครับยังไม่ได้ออก ปล่อยเด็กๆก่อนนะครับ ปล่อยวัวออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวฟางให้นะครับ ฟางใส่ นะครับนี่ฟาง ยังไม่ค่อยกินนะฟาง ฟางเสร็จแล้วก็ โรยกากน้ำตาลนะครับกับฝักบัว ที่ผสมไว้เมื่อกี้ โรยให้ชุ่มพอครับ ทีนี้ก็ตามด้วยสูตรเด็ดครับ ก็คือลำนะครับ กินดีเลยครับ นี่ครับ มาแล้วครับเด็กๆลองเอาไปใช้ตามกันได้นะครับ มีลำมีกากน้ำตาล ผสมกากน้ำตาลกับน้ำแล้วก็ ลดบนฟางก่อนนะครับ แล้วก็โรยลำอีกทีหนึ่ง วัวก็จะได้สารอาหารด้วยนะครับเพราะว่า ปกติฟางก็ไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่ ยิ่งหน้าแล้งเราก็ต้องดูแลวัวหน่อยครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีหญ้าแล้วนะครับ จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้ว นี่ <laughs> ตัวนี้เจ้าสีหมอกนะครับ หนุ่มน้อยครับน้อยเดี๋ยวลองดูให้กินลำเฉยๆครับ อ่ะสีหมอก แม่มาแย่งแล้ว นี่ครับ <laughs> เลี้ยงวัวต้องมีใจรักด้วยนะครับ ถ้าไม่มีใจรักจะหาเลี้ยงครับ ช่วงนี้ราคาวัว ค่อนข้างดิ่งนิดนึงแล้วก็ ต้องพยุงกันก่อนครับ ครับขอพี่ๆในที่วัวไม่ชอบกินฟางลองใช้วิธีนี้ครับ ได้ผลแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ